จากความเดิมเมื่อตอนที่แล้วไอได้เจอกับโจรสลัดพเนจรมะม่วง หลังจากพวกเรานั้นต่อสู้กันได้ทำการเกลี้ยกล่อมและเชิญชวนเขามาเข้ากลุ่มโจรสลัดของไอ ไอและมะม่วงได้ทำการนั่งเรือข้ามสมุทรเพื่อที่จะไปทำการล่าค่าหัวโจรสลัดบาร์กี้และทดสอบความสามารถมะม่วงนั่นเอง หลังจากที่เรานั้นต่อสู้กับบาร์กี้ได้สักพักหนึ่งไอก็ได้รับรู้แล้วว่าโจรสลัดมะม่วงนั้นมีความเป็นโจรสลัดอย่างมาก การผจญภัยของพวกเราทั้งสองคนนั้นยังไม่สิ้นสุดลง เราไปติดตามชมกันเลย อะไรแสงไฟอะไรแปลกๆมาอุ้ยอุ้ย
ตึง ตึงตึง ตึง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 
เฮ้ยเดี๋ยวใครน่ะ
ตึงตึงตึง ตึง
อุ้ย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 
อ้า
<laughs> เปิดตัวมาอย่างเท่ตาย <laughs> ฉันเห็นอะไรแปลกๆในตัวของนาย นายมีผ้าคลุมเหรอ
ใช่แล้วไปตีบอสมาได้อะคน drop แบบ very easy ครับตีสามครั้งก็ drop แล้วครับ
ฉันอยากได้มั่งอ่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะหนวดขาวใช้ผลไฟฮัลโหล
เฮ้ยมันแค่แฟชั่นโอ้โหผมเป็นซาโบนะฮะจากบาโบ
แล้วมันมีวิธีได้ยังไงอ่ะ ฉันอยากได้มั่ง ฉันอยากได้มั่งอ่ะ อยากได้ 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 อยากได้อยากได้มั่ง
ไป ไปตรงไปที่อ่ามารินฟอร์ดคุณแล้วก็ไปตีบอสเรื่อยๆ
อะไรนะมารินมาร์ค
ตีสามครั้งผมได้เลยนะ
อะไรนะมารินมาร์ค
มารินไม้เป็นเพลงวงโย
อ๋อโอ้ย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 พลังเทพพลังเทพ
บ้าเลยตีเหรอ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ mastery มาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วใช่ไหมทุกคน ตอนนี้เราก็มี skill ของผลมืดได้ทั้งหมด สี่ skill แล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันทีละ skill กันเลย อันแรกก็จะเป็น Dark Rocks นะคะ ทุกคนก็จะเป็น skill แบบว่าดูด เป็น feel แบบว่าดูดพื้นที่ของแถวๆพื้นตัวนี้นะ แล้วก็ยิงเป็นแบบเป็นกระสุนแบบนี้ นี่ ถามว่าแรงไหมก็แรงนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงจอของไอสักเท่าไหร่ ไออยากได้แบบว่าที่มันแบบว่าอลังการงานสร้างกว่านี้ ที่สองอ้อยอ้อยอ้อยใจเย็น ใจเย็นแป๊บนึง
จะจะตีมอนจะตีมอนขึ้นข้างบนข้างบน
skill ที่สองจะเป็น Black Spiral นะคะ ทุกคนก็จะเป็น skill แบบว่าเอาไว้แบบเล็งศัตรูนะคะ ทุกคนแล้วมันก็จะดูดอย่างนี้ ดูด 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 แล้วมันก็จะลอยแล้วก็ระเบิดตุ้มอย่างนี้นะคะ ทุกคน ก็โคตรแรงเลยนะคะ ทุกคนบอกเลย แล้วก็ skill ที่สาม skill ที่สามจะเป็น skill Black Hole อ่า Black Hole ก็จะเป็น skill ที่แบบสร้างหลุมดำรอบตัวนะคะ ทุกคนแล้วก็ดูดงี้ ดูด ไอ้ ก็พุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้าเลยนะคะ ทุกคน
ทำไมผลมันขี้โกงจัง
เจ๋งอ่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Dark Bomb นะคะ ทุกคนก็จะเป็นอ่าการสร้างลูกอ่าความมืดนะคะ เป็นลูกกลมๆ ใหญ่ๆอย่างนี้ หยอดไอ้แล้วก็ดูดเข้าไปแล้วก็ระเบิดตุ้มอุ้ยอะไรลอย อุ้ยมอนลอย โอเค ทั้งหมดสี่ skill ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนแต่สำหรับไอไอยังไม่ถึงใจสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนไอว่าจะไปสุ่มผลปีศาจใหม่นะคะ ทุกคนอยากได้ผลไฟเหมือนมะม่วงอะทำไงดี
เดี๋ยวใครเดี๋ยวแบบล้วงคออ้วกมาให้
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้วกออกมาให้กินอ่ะกินต่อไหม
โอเค ไม่เอาอย่าไม่เอา โอเคไป โอเคป้าทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลปีศาจแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาผ้าคลุมหนวดขาวกันเลยดีกว่าเห็นมะม่วงใส่แล้วมันแบบมันรับไม่ได้ทุกคนเราไม่เราจะไม่ยอมมะม่วงมะม่วงมันได้แล้วเรายังไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยคุณแล้วแล้วไอ้ไอ้ผ้าคลุมเนี่ยมันเพิ่ม stamina แบบสามร้อยเลยนะผม
สามร้อยกว่า
ผมมี stamina แบบห้าร้อยอ่ะแล้วแบบใส่แล้วปึงปังไง
ตอนนี้ฉันมีห้าร้อยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยผลพระโอ้โห
อุ้ย อุ้ยพระโพธิสัตว์ศากยมุนี
บุตรโอเคมาเดี๋ยวเราจะสุ่มผลกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนตอนนี้เรามีเงินทั้งหมด เก้าหมื่น ก็คือแบบว่าเงินไหลไปกับการสุ่มผลตลอดเลยเอสโอเคเขาจะไม่ตีเราใช่ไหมนั่นไงดอกมาแล้วมะม่วง
เขาทิ้งเขาทิ้งเก็บเลย
ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน ในการสุ่มผลนะคะลองสุ่มสิโอ้ยใครทำอะไรอ่ะโอ้โหผลพระระเบิดไม่กล้าสุ่มตอนนี้ก็คือกลัวตายแล้วแบบ
เก็บเลย เฮ้ยตายตายแล้ว
เอ้ยเอ้ย
drop เลยเหรอคุณ
ใช่พอตายแล้วมันจะ drop เลยใช่คนนั้นมีผลประตูคนนี้มีผลพระโอ้โหโอ้ยโอ้ยทำให้ลอยไปอย่างนั้นอ่ะโอเคเราจะไม่เราจะปล่อยเขาตีกันไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันต่อเลยดีกว่าโอ้โห skill หืมอลังการงานสร้างเหลือเกินคิดว่าจะได้ผลอะไร
ผมว่าได้ผลปีกแน่นอน
โอ้ยขอร้องโอเคนะฉันจะสุ่มแล้วนะมะม่วงเอ๊บสุ่มอ้า
โอ้ผลปีก
ผลฟอคอนผลผลปีก
วาจาคำสาปไง
แล้วพูดทำไมเราเอาไปเลยไม่เอาแล้วโอ้
โยอิสเตนไค กลางอาณาเขตผลปีก
เออสุ่มให้หน่อยสิฉันอยากได้ผลที่ดีกว่านี้โอเคฉันจะกินผลแมกมาแล้วนะมะม่วงแล้วเราจะไปดูว่าผลแมกมา
เก็บเลยพอ
skill มันจะเป็นยังไงเอาอยู่ในลำมะม่วงอ่ะ นี่ไงผลแมกมาโอเคมะม่วงฉันจะกินผลแมกมาแล้วนะนี่คือผลแมกมาที่ต้นกล้าสุ่มมาให้เรานะคะทุกคนฉันกินแล้วนะหนึ่งสองสามแซ่บแซ่บ baby งับ งับงับ อุ้ยอุ้ยพลังพลังเหลือล้นพลังเหลือล้นยาได้ อุ้ย มะม่วง เลิศ พลังเลิศฉันกินผลแล้วเดี๋ยวฉันไปขอไปเก็บเวลก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตีกับอะไรนะมันคือตัวอะไรนะหนวดขาวใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปเก็บฟาร์มเวล mastery ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตีหนวดขาวแล้วก็เอาผ้าคลุมแบบมะม่วงกันเลยดีกว่าอิจฉาเหลือเกินลงรถลงจากเรือไปอะไรมะม่วงดูฉันฟาร์มถึงเวลเก้าสิบห้าแล้วและตอนนี้ก็คือ skill สุดท้ายอะ Meteor Magma คือใช้เวลต้องร้อยสี่สิบเนี่ยก็คือคุณจะเก็บไม่ไหว
นี่คือคุณจะไปตีเอาผ้าคลุมก่อน
ใช่คนอย่างฉันน่ะต้องเอาผ้าคลุมก่อนฉันจะไม่ยอมแพ้นะมะม่วงไอ้ตบกูทีไส้
อืมไปให้ทันไปให้ทันเดี๋ยวผมจะเอาอันที่สองรอนะลาก่อน
เดี๋ยวก่อน <laughs> นายบินได้นายขี้โกงอ่ะปาบัตรใส่เลยนี้ถึงไหม
ไม่ถึงไม่โดนโอ้ยมีแต่ลมร้อนๆเป่าผ่านหูเห็นเป็นไรเลย
ใช่สิก็แมกมากับไฟมันก็อยู่ด้วยกันปะรอด้วยฉันไม่รู้ว่าเกาะไหนหายไปเดี๋ยวเราจะแสงไฟหาย
คุณรู้ป่าวว่าในเรื่องในเรื่องนี่คือผลแมกมาต่อยผลไฟเป็นโดนัทเลย
เอ๊ะ
ดูเหรอนี่คุณไม่ได้ดูมารีฟอร์ดเหรอแย่ว่ะ
บูลลี่เหรอคุณบูลลี่เอสอะตอนนี้ไอกับมะม่วงก็กำลังจะไปที่เกาะมารินฟอร์ดนะคะเพื่อที่จะได้ไปตีกับหนวดขาวแล้วก็เราจะไปเอาผ้าคลุมอันที่สองกันนะคะทุกคนซึ่งมะม่วงก็มีแล้วไม่ต้องเอาอีกเนาะนายโอเคไหมบินอยู่บนฟ้าน่ะ น่าเกลียดไร้มารยาทที่สุดน่าเกลียดขี้เดียดแอะ
โอ้ <laughs> เอ๊ะ
เฮ้ยมีคนขี่เรือใครอะเดี๋ยวชาร์จไฟอยู่บนฟ้า
ทำอะไร
ถ้าไปยิงเขาอะถ้าดูสิแล้วเขาก็วนเรือกลับมาแล้วเขาตีคุณตายคุณทำไงอะโอเคมาถึงเกาะมารินฟอร์ดแล้วค่ะทุกคนมาฉันพร้อมที่จะต่อสู้กับหนวดขาวแล้วก็เพื่อฉีกกระชากผ้าคลุมของเขาออกมาเป็นของฉัน
อุ้ยตกน้ำ
วิวิวิเขาเขาตีหนวดขาวเขาตีหนวดขาวไม่ฉันจะเอาฉันจะเอา
อะไร รับเฟซรับเฟซก่อนรับเฟซก่อนได้ตังค์
เอ้ย เออ เขาตีไปแล้วอ้าฉันอยากได้ผ้าคลุมมา
ยืนยัน เขาเก่งขนาดนั้นเลยเขาตีแป๊บเดียวตายเลยเหรอ
ใช้ตีแป๊บเดียวตุยเลยอ่ะตีแป๊บเดียวคือแบบว่าหนวดขาวตายเลยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า หรือว่าเขาเขาโกรธเหรอมันใช่หนวดขาวเหรอคุณมันเป็นทหารเรือนะ
ไม่รู้อะแต่มันมันเป็นผ้าคลุมหนวดขาวดูสิเขายิงเขาแบบพยายามจะยิงฉันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อผมรู้แล้วเขาน่าจะโกรธผมที่ผมยิงคุณมั้ง ไอ้ที่ผมยิงยิงเขามั้งแล้วเขาก็มาลาดบอส
แย่ที่สุดนายแย่มาก เดี๋ยวรอบอสเกิดก่อนแล้วกันไป
A few moments later.
มันไม่ใช่หนวดขาวคุณมันเป็นทหารเรือนะเห็นไหม
อย่า ไอ้ ใช้ระเบิด
คุณก็บอกอยู่
ฝ่ามือ อ้าวเดินเข้ามา ตบนี้ตบยุง ตัวโอ้โหโอ้โหจอสั่น ไอ้อยู่ไหนล่ะอย่ามา ลาวามุดดิน ติดติดนี่
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย <laughs> มามองฉันอยากได้นายโกหกหรือเปล่าอ่ะ
เอ้ยได้จริงๆก็ไอ้นี่กันอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่นายไปกระชากหัวใครแล้วไปแย่งมาคุมมาหรือเปล่า
มา ไม่ใช่โอ้ย คุณใส่ร้ายบ้าบอคอไก่ห่านแล้วกัน
ฉันอยากได้ผ้าคลุมมาก ตัวตบนี้ ไม่ได้อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะหลังจากที่นายแอบไปซอยกับข้าวมาหลังจากที่ฉันฟาร์มฉันก็ไปตีบอสด้วยความพยายามของฉันและฉันก็ได้โค้ดมาแล้วด้วยนี่เป็นไงล่ะฉันเป็นโจรสลัดมานายได้หรือยัง
ไปแอบไป คุณเป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวอ้าวเหรอเป็นไงล่ะโค้ดสวยป้าสวยป้า
ก็แกเลือกเล่นสายโจรสลัดแกต้องเป็นโจรสลัดสีฟ้า
ก็ครั้งนี้นะคะทุกคนภารกิจในการหาผ้าคลุมของหนวดขาวของไอกับมะม่วงก็สำเร็จนะคะทุกคนแต่ว่าไอไม่ได้กดอัดตอนที่มัน drop มานะคะทุกคนเพราะว่าไอก็ นั่งฟาร์มตั้งแต่เวลจากเวลร้อยสิบกว่าตอนนี้เวลร้อยเก้าสิบสามแล้วโอ้ยมีคนมาตีก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่นะคะทุกคนก็ภารกิจในการได้ผ้าคลุมหนวดขาวก็ mission complete เหลือแต่แค่เราต้องไปหาแบบบอสต่างๆตีนะแล้วก็ไปหาหมวกมาใส่น่าจะแบบ work กว่าเดิมนะมะม่วงแต่ตอนนี้ฉันอยากไปสุ่มผลไม้ใหม่อีกจังเลยอะแต่สุ่มไว้ก่อนนะยังไม่เปลี่ยนแล้วคุณบินได้อะคุณขี้โกงอะ
มันไป เออขับเรือตามมาแล้วกันนะคุณนะ
รอก่อนเซ
ทำไมมันแพงขึ้นเรื่อยๆอ่ะกดสุ่มเลย
สุ่มซิลองสุ่มซิจะได้ผลอะไร
แมกมา
อุ้ยเก็บเก็บไว้เก็บไว้ผลดีเหมือนกันผลดีเหมือนกันนี่มันผลที่ฉันฟาร์มเลยเนี่ยฟาร์มง่ายโอเคค่ะเพื่อนๆก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการบุกเกาะเมอรินนะคะทุกคนไปหาผ้าคลุมของหนวดขาวนะคะทุกคนตอนนี้ไอกับมะม่วงก็ได้ผ้าคลุมหนวดขาวมาแล้วโคตรเท่เลยอ่ะทุกคนเออสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
อะไร
ไหนเออไอ ไอ